มาติดตามชม HIGHLIGHT ของเกมที่แพทสเตเดียมนะครับการท่าเรือครับเปิดบ้านเจอกับขอนแก่นนะครับย้อนไปดูเจ็ดประตูที่เกิดขึ้นในเกมนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขึ้นทางขวานะครับของทางการท่าเรือแล้วประกรณ์เปิดให้กับแฮมิลตันครับเข้าชาร์จไม่เหลือ
หนึ่งศูนย์ นะครับถือว่านำเร็วตั้งแต่นาทีสิบเอ็ดเลยนะครับ จังหวะชาร์จของแฮมิลตันนะครับบอลเปิดทางขวาของประกอบเปรมพัก
ไม่มีตัวประกบเลยนะครับแฮมิลตันมาแบบตัวเปล่าโล่งๆเลย แล้วดูครับความผิดพลาดของธนบูรณ์ครับเจอเบรนเนอร์ฉกจากเท้าแล้วก็กระชากเข้าเขตโทษก่อนที่จะยิงตรงนี้ไม่เหลือแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งตีเสมอได้หลังจากที่ตามหลังไปแค่สามนาที
นำอยู่แป๊บเดียวครับแม่ไปยึกยักครับตัดสินใจไม่ดีครับธนบูรณ์กัปตันทีมเบรนเนอร์แย่งไปไม่ฟาวครับแล้วก็ลากไปกดด้วยขวาครับผ่านมือสุเมธีโคกโพนะครับ
ไปสองจิตสองใจนะครับธนบูรณ์จะจ่ายให้ใครหรือว่าจะไปเองครับ สุดท้ายโดนแย่งแล้วโดนโรนัลโดขออภัยเบนเนอร์นะครับ <laughs> ยิงเข้าไป ตอนที่ประตูของการท่าเรือครับมานำอีกครั้งหนึ่งนาทีสามสิบสี่จากแฮมิลตันครับ การเข้าทำของการท่าเรือเล่นเอาเกมรับขอนแก่นเนี่ยเสียกระบวนไปหมดเลยครับ
ขึ้นทางขวาเหมือนเดิมครับแล้วก็เป็นโนโบรุชิมูระนะครับที่ปาดบอลไปทางเสาไกลนะครับให้แฮมิลตันครับ วิ่งมาก็เป็นลูกที่สองของตัวเองในเกมนี้ครับจบครึ่งแรกนำ สองหนึ่ง ครับท่าเรือ
ครึ่งหลังการท่าเรือขึ้นมาแล้วจ่ายตรงนี้ เควินพยายามจะเปิดกลับไปอีกทีหนึ่งครับ ผู้ตัดสินให้เตะมุมก่อนทีแรกแต่ว่า วี อาร์ แทรกแซงมานะครับ บอลไปโดนแขนโดนมือของฉัตรชัยเจียกกลางครับ นี่ครับที่กลางออกมาไม่เป็นธรรมชาติแล้วผู้ตัดสินให้จุดโทษครับก่อนที่บาลอสทาเดลี่ครับยิงเข้าไป สามหนึ่ง ครับนาทีห้าสิบ
ประตูนี้ทำให้ท่าเรือก็เล่นง่ายครับแล้วก็เป็นลูกที่สี่ในฤดูกาลนี้นะครับของบาลอสทาเดลี่ครับ นำ สามหนึ่ง เร็วเลยนะครับตั้งแต่ในช่วงต้นครึ่งหลัง
และทาเดลี่หลุดมาอีกครั้งแตะหลบจีรวัตรเรียบร้อยเลยครับผู้ตัดสินให้จุดโทษ ไปรวบตรงนี้ไม่โดนบอลเลยครับจิรวัตรวังทพันธ์แล้วก็ทาเดลี่ครับลุกขึ้นมาสังหารเองครับสี่ต่อหนึ่งนาทีเจ็ดสิบห้า
ยิงมุมเดิมเลยนะครับวันนี้นี่โดนเข้าไปสองจุดโทษครับจิรวัฒน์วังตะพันธ์เนี่ยผู้รักษาประตูของขอนแก่นยูไนเต็ด
แล้วบดินทร์ยิงอีกครับ ห้าต่อหนึ่งครับการเข้าทำการท่าเรือสุดสวยเลยครับ
นาทีแปดสิบครับจังหวะนี้มาขึ้นทางซ้ายบ้างครับอุบดินทร์วิ่งมาดีดด้วยขวาครับสวนตัวของจิรวัฒน์เข้าทางเสาไกล มาดามแป้งครับคุณนนท์พันธ์ล่ำซำนี่แหมถึงกันยกนิ้วโป้งให้เลยครับไม่รู้มีตบโบนัสอะไรบ้างหลังจบเกม
ตบนี่ก็น่าจะเยอะเลยครับเพราะยิงไปตั้งหกลูกครับ
ครับ
ห้าหนึ่งนะครับแล้วก็มาได้ลูกที่หกครับธนาสิทธิ์ตัวสำรองยกไปให้กับสำรองอีกหนึ่งคนนะครับธีรศักดิ์เผยพิมายหม่งเต็มเต็มศีรษะ
วันนี้นี่หกประตูนี่ดูการเข้าทำเกมรุกของการท่าเรือนี่เพลินมากนะครับ
ครับ
โอ้แล้วธีรศักดิ์ตัวสำรองก็ยังมาปิดท้ายก็จบเกมครับชนะไป หกหนึ่ง นะครับคะแนนเท่ากับแบงค็อกยูไนเต็ดเท่าบุรีรัมย์แต่ว่าผลตามประตูเสียดีกว่านะครับ จบสัปดาห์ด้วยการเป็นทีมจ่าฝูงครับสำหรับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับ